นี่คือ ข้าวนาปรังนะครับ ท้องที่ของ อบต.ทุ่งไชย ข้าวกำลัง แตกกอเขียวนะครับ พอได้รับน้ำจาก คลองส่งน้ำ ที่มองเห็นเป็นเนินสูงๆนะครับเป็นคลองส่งน้ำที่ สูบน้ำด้วยพลังงาน ไฟฟ้ามาจาก เครื่องสูบน้ำที่ บ้านขวาวนะครับ การทำนานะครับนอกจากจะ มีปัจจัยหลายอย่าง เช่นต้องมีน้ำ เพียงพอ สำหรับต้นข้าว ก็มี ศัตรูอื่นๆเช่น หญ้า หรือวัชพืชต่างๆที่ขึ้นในนาข้าว ก็ต้องหาวิธีกำจัดกันไปแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แต่วันนี้จะพามาดูนะครับ สัตว์ตัวน้อยๆชนิดหนึ่ง ที่สร้างความ เสียหายให้กับต้นข้าวได้เป็นจำนวนมาก นั่นก็คือ หอยเชอรี่ครับ ปีที่แล้วมีนก ปากห่าง บินมาจากจังหวัดอื่นๆมากิน หอยเชอรี่ ทำให้การระบาดของ หอยเชอรี่ลดน้อยเป็นอย่างมากแต่ปีนี้ ฝูงนกปากห่างไม่ได้บินกลับมาที่ ท้องนาบ้านทุ่งไชยนะครับปรากฏการณ์ของหอยเชอรี่ระบาดก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมจะให้ดูนี่คือไข่ของหอยเชอรี่นะครับ นี่แหละครับสีชมพู ที่เห็นอยู่บน ต้นข้าวนี่ก็คือ ไข่ของหอยเชอรี่นะครับ หอยชนิดนี้เขาจะวางไข่ ไว้ในที่สูงนะครับ นี่ครับ วางไว้บนต้นข้าว และหลังจาก ฟักเป็นตัวเสร็จ เขาก็จะเดินลงไปกัดกิน ต้นข้าว ในเวลาต่อไปนะครับ สร้างความเสียหายให้กับ แปลงนาข้าวที่มีหอยเชอรี่ เป็น จำนวนมากแล้วแต่ เขาจะมีมากขนาดไหนนะครับ นี่ก็คือปัญหาอย่างหนึ่งของ การทำนา ของ ที่นี่นะครับ ต้นข้าวกำลัง แตกกอเขียวนะครับ และเจ้าหอยเชอรี่ นี่ก็เริ่มระบาด นะครับ ไข่ไว้ ตาม กอข้าวนะครับ ช่วงนี้ ข้าว ที่หว่านก่อนนะครับ ก็จะเริ่มตั้งท้องนะครับ เตรียมที่จะ ออกรวงต่อไปนะครับ แต่ก็น่าเสียดายที่ หอยเชอรี่ได้เริ่ม มา ระบาดอีกครั้งนะครับ นี่ครับ เขาจะไม่วางไข่ ในน้ำนะครับแต่เขาจะไข่ไว้บนที่สูง ไว้บนกิ่งไม้ เพื่อจะได้ออก เป็นหอยต่อไปนะครับ นี่ครับ ไข่ของหอยเชอรี่สีสวยน่ากิน ชื่อก็เพราะ แต่อันตราย ต่อต้นข้าวอย่าง มากมายเชียวครับ เห็นไหมครับเขา ห้อยกันเป็นพวงนี่แหละครับคือไข่ของหอยเชอรี่ เมื่อเห็นอย่างนี้ก็ต้องทำลายแล้วครับ ก็ เด็ดเขาขึ้นมาจากที่เขาอยู่นะครับ เอาไปทำลายทิ้ง เพื่อเขาจะได้ไม่ ฟักออกเป็นตัว แล้วก็ไปกัดกิน นาข้าวต่อไปนะครับ แปลงนี้มีเยอะครับ เห็นอยู่ หลายพวงนะครับสำหรับ หอยเชอรี่ นี่ครับ ก็อีกจุดหนึ่ง เป็นพวง สวยงามทีเดียว เป็นปัญหาประจำถิ่นก็ว่าได้ครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ ชื่อเธอนั้น เพราะสีสวยน่ากิน แต่ก็มีต่อต้นข้าว ก็มีโทษ ต่อต้นข้าวนะครับ เอาขึ้นมาแล้วต้องทำลายทิ้ง ไม่ให้เหลือ ซากไม่ให้เขา ได้แตกเป็นตัวอ่อน เพราะเขาก็จะกัดกิน ต้นข้าว ที่เขาได้อาศัยอยู่นะครับ น่าว่าเป็น สัตว์ตัวเล็กๆที่ มีการทำลายล้างที่ น่ากลัวพอสมควรนะครับ และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ชาวนาต้อง ใช้ยา ฆ่า หอยนะครับ นอกจากจะฆ่าหอยเชอรี่แล้วก็ยัง หอยขมหอยโข่งต่างๆก็จะพลอย ตายไปด้วย และ บรรดา น้องปูน้องปลาที่อยู่ในน้ำ ก็จะ พลอยล้มหายตายจาก ไปจากท้องนาที่ใช้สารเคมีพวกนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นพิษ ต่อสิ่งที่มีชีวิต ทุกชนิดนะครับแล้วก็มีพิษต่อ คนที่ใช้ด้วยนะครับนี่คือผลของการ ทำนาแบบสมัยใหม่ที่เรายัง กำลังเผชิญกันอยู่นะครับ ก็ต้องค่อยๆแก้ไขกันต่อไปตามสภาพนะครับ แล้วแต่ใคร มีวิธีการจะแก้ไขยังไงต่อไป